โอ้โหบรรยากาศแสนร่มรื่นที่ หน้าบ้านพี่สาวของน้าเล็กฮะนะอยู่ติดถนนเนี่ยแหละ บรรยากาศดีฮะ อันนี้ดอกคูณหน้าบ้านโอ้โหกำลัง สวยงามสะพรั่งเลยฮะนะนี่ฮะ สุดยอดเลย ดูแล้วแบบสดชื่นมีความสุขมากนะ ได้มาจิบกาแฟอยู่ที่ บ้านตาเมียง ตำบลตาเมียงอำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์ฮะ
ช่องจิตในสารพี ท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับบรรยากาศยามเช้ากับ น้าเล็กสบายๆนะที่ บ้านพี่สาวที่ตำบลตะเมียงนะ อำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์ เนี่ยวิถีบ้านๆชอบบรรยากาศแบบนี้ฮะน้าเล็ก เช้ามาก็ มีมุมกาแฟสบายๆ เดินชมธรรมชาติที่สวย สังเกตฮะ ต้นไม้หน้าบ้าน ธรรมชาติสวยงามฮะ เหมือนอยู่ป่าอยู่เขาเลยนะ นี่แหละฮะชีวิตคนบ้านป่าก็จะเป็นแบบนี้แหละ อันนี้จันผานะฮะ นี่ดอกคูณ สวยงามมาก เนี่ยดูฮะ ร่วงหล่นลงบนพื้นเนี่ย เหมือนเป็นพรมสีเหลืองสวยงามมากนะ สดชื่นจริงๆ เมื่อเห็นดอกคูณเราก็คงนึกถึง เทศกาลต่างๆนะไม่ว่าจะเป็น งานสงกรานต์เรานะงานปีใหม่ไทยเรา นี่แหละฮะ ดอกคูณนะก็ถือว่าเป็นไม้มงคลนะที่เรา นิยมเอาใส่ ขันน้ำนะ มีงานบุญงานอะไรก็เอาใส่ขันน้ำมนต์ก็ได้ เนี่ยสดชื่นจริงๆฮะนะ คือคำว่าดอกคูณมันหมายถึงว่า ความแบบว่าเป็นสิริมงคลค้ำคูณอยู่เย็นเป็นสุข อะไรประมาณนั้น เนี่ย สวยงามจริงฮะ เห็นแล้วชื่นใจฮะมีความสุข เนี่ยดู พื้นนะ เรามองดูด้านบนนะ นี่ฮะ คือเราจะเห็นแทบทุกบ้านนะว่ามี ต้นคูนอยู่หน้าบ้าน เพราะถือว่าเป็นไม้ที่ เป็นสิริมงคลนะ แทบทุกบ้านก็จะปลูกกันนะ เนี่ย บ้านละต้นสองต้นนะที่บ้านพี่สาวก็ปลูกไว้ต้นหนึ่งนะ นี่ฮะ สวยงาม ปีนี้ถือว่าดอกดกสะพรั่งจริงๆฮะ ไม่รู้ว่าเพราะเหตุใดเพราะว่ามันแล้งจัดหรือเปล่านะ ทุกปีส่วนใหญ่จะใบเยอะนะดอกน้อย แต่ปีนี้ สุดยอดมาก นะ สำหรับเช้านี้นะน้าเล็กก็พามาจิบกาแฟที่หน้าบ้านของพี่สาวที่ตำบลตะเมียงอำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์นะ ก็มาสัมผัสบรรยากาศธรรมชาติที่สวยงามๆแล้วก็มีความสุขมาก สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ